ครับผมสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับวันนี้นะครับคลิปนี้ชั่วโมงนี้นะครับเป็นรายวิชาการงานอาชีพนะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็จะเป็นการจัดการดูแลนะครับรักษาของใช้ส่วนตัวใช่ไหมครับคลิปนี้ก็จะเป็นการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะครับวันนี้นะครับอยู่กับครูอูนนะครับ นาย Watcharawit Rongchai นะครับครูประจำรายวิชาการงานอาชีพ นะครับโรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ของเรานี่เองนะครับ มาดูนะครับวันนี้นะเนื้อหาของเราเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ การจัดเก็บนะครับสิ่งของเครื่องใช้นะครับ เช่นพวกเสื้อผ้านะครับ โต๊ะเขียนหนังสือกระเป๋านักเรียนนะครับที่ เราน่าจะคุ้นเคยเนาะคุ้นชินเพราะเราต้องได้ใช้ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับพวกนี้ มันต้องมีการจัดนะครับควรมีการจัดเป็นให้ เป็นหมวดหมู่นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะแล้วก็สะดวกแก่การใช้งาน นะครับในการ หยิบจับมาใช้งานนะครับ มันควร ต้องทำให้เป็นกระบวนการนะครับเพื่อ ให้ง่ายนะครับต่อการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลาลงนะประหยัดแรงงานนะครับผลงานที่ได้ก็มีคุณภาพนะครับกระบวนการทำงานนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับเราต้องมีการวางแผนการทำงาน เสมอ นะครับเป็นการกำหนดเป้าหมาย นะครับในการทำงาน และกำหนดขั้นตอนนะครับการทำงานให้บรรลุเป้าหมายนะครับอันนี้คือการวางแผนนะครับมี2หัวข้อหลักนะครับในการวางแผนก็คือมีการกำหนดเป้าหมายในการทำงานแล้วก็กำหนดขั้นตอน นะครับ2นะครับการปฏิบัตินะครับงานตามแผนที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็เป็นการปฏิบัตินะครับการทำตามขั้นตอนที่เรากำหนดไว้ในหัวข้อที่1นะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย นะครับ3นะครับการประเมินผลการทำงานทีนี้นะครับเมื่อเรากำหนด วางเป้าหมายกำหนดขั้นตอนเรียบร้อยเราปฏิบัติเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมีการประเมินว่า มันบรรลุเป้าหมายไหม มันดีไหมมันมีคุณภาพไหมนะครับ เพื่ออะไรเพื่อถ้า พบข้อบกพร่องนะครับเราก็จะมี ข้อที่จะใช้ในการปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือ3นะครับ กระบวนการทำงานนะครับหัวข้อ3ข้อกระบวนการทำงานนะครับก็มีการวางแผนการทำงานนะครับการปฏิบัติงานตามแผนที่กำหนดไว้แล้วก็สุดท้ายนะมีการประเมินผลการทำงานนะครับ มาดูนะครับการจัดเก็บตู้เสื้อผ้าทีนี้นะครับ การจัดเก็บตู้เสื้อผ้านะครับ ต้อง จัดนะครับให้เป็นหมวดหมู่นะครับ มันจะได้ดูเป็นระเบียบนะครับหยิบใช้ได้สะดวกนะครับซึ่ง มันก็จะมีกระบวนการในการทำงานดังนี้นะครับ 1. การวางแผน นะครับที่เราในสไลด์ ก่อนหน้านี้นะครับ มีการวางแผนการทำงานนะครับมีการกำหนดเป้าหมายนะครับในการวางแผนก็จะมีการ กำหนดเป้าหมายนะครับเราจัดตู้เสื้อผ้าเพื่ออะไร ลักษณะนี้นะครับ สองก็กำหนดวิธีการจัดตู้นะครับเสื้อผ้าเราจะวางยังไงสี อย่างยกตัวอย่างวางยังไงสี แยกสีไหมหรือ ลักษณะการใช้ของเสื้อผ้าแต่ละอย่าง อาจจะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ สองนะครับเราก็มีการเมื่อเรากำหนด วางแผนเรียบร้อยแล้วกำหนดวิธีการขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการ มีการปฏิบัติ นะครับตามแผน นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการประเมินนะผลงานที่เราได้ทำไป นะครับมาดูนะครับตัวอย่างนะการจัด ตู้เสื้อผ้านะครับ กระบวนการที่1นะครับการวางแผนการทำงาน นะครับ การวางแผนมันก็จะแยกย่อยออกไปอีก2อย่างใช่ไหมก็คือมีการกำหนดเป้าหมาย นะครับมีการกำหนดเป้าหมายในการจัด ตู้เสื้อผ้านะครับ มีการกำหนดเป้าหมายนะครับ ในการจัดตู้เสื้อผ้านะมันก็จะมีการ กำหนดเป้าหมาย1นะครับเพื่อให้เสื้อผ้าเป็นระเบียบ เป็นระเบียบนะครับ2เพื่อให้หยิบ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้สะดวก อันนี้คือเป้าหมายนะครับในการจัด ตู้เสื้อผ้านะครับบางคนอาจจะมี มากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เป้าหมายของเราที่เราวางแผนไว้ มาดูที่2นะครับในกระบวนการที่1กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้านะครับ กำหนดวิธีการจัด1นะครับบอกว่าแยกประเภทของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นะครับอาจจะเป็นเสื้อผ้าแขนสั้นแขนยาวนะครับเอาไว้ตรงนี้ประเภทของเสื้อผ้านะครับแขนสั้นแขนยาวหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อทำงานเสื้อไปทำงานเสื้อ ใส่เล่นในบ้านชุดลำลอง อะไรประมาณนี้ก็แยกเป็นหมวดหมู่กันนะครับ นะครับ อาจจะเครื่องแต่งกายอย่างนี้พวก เข็มขัดพวกเนคไทพวก ผ้าผูกคอ ถ้าเป็นสำหรับลูกเสืออย่างนี้ก็จัดไปเป็น โซนหนึ่งหรืออีกหมวดหนึ่งนะครับ เพื่อให้หยิบ จับง่าย นะครับ2นะครับรีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับ และไม่ใส่ไม้แขวน และใส่ไม้แขวนนะครับขอโทษด้วยและใส่ไม้แขวนนะครับที่เตรียมไว้นะครับสำหรับเสื้อผ้าที่ ไม่ต้องรีด นะครับ พับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ พวกเสื้อ ชุดกีฬานะครับ เสื้ออะไรที่มันไม่ค่อยยับนะครับ เราซักแล้วเราตากมันไม่ค่อยยับ แต่ถ้าเสื้อนักเรียนอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องมีการรีดนะถ้ามีการรีดก็ดีที่สุดคือใส่ไม้แขวนเราแขวนไว้นะครับ เสื้อที่เรารีดเสร็จแล้วมันจะได้ไม่ยับเนาะ3นะครับจัดเก็บเสื้อผ้าที่พับ และรีดนะครับ ใส่ไม้แขวนนั้นเป็นหมวดหมู่อันนี้ก็อยู่ใน หมวดที่2นะครับในหัวข้อที่2 4ทีนี้เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่นะครับ ควรเก็บไว้ที่ด้านบนของตู้หรือหาที่ที่เหมาะสมที่ไม่เกะกะนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใส่นะครับ มันก็บางคนอาจจะใส่ถุงเราเก็บไว้ที่ สะดวกนะครับ เพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ นะครับ เราแต่เสื้อผ้าที่เราแบบสวมใส่บ่อยอย่างนี้นะครับ ก็ควร วางใกล้ๆนะเพื่อให้หยิบจับง่าย เมื่อเรากำหนดการวางแผนเรียบร้อยนะครับ การวางแผนการทำงานเรียบร้อย แล้วก็ว่าปฏิบัตินะครับ ในกระบวนการที่2นะครับคือการปฏิบัติตามแผนนะครับ3มีการประเมินนะครับ ประเมินผลงานที่เราได้ทำลงไปนะอาจจะดู ตู้เสื้อผ้านะครับตรวจดู ตู้เสื้อผ้านะครับ ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมสะดวกต่อการหยิบจับหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดข้อบกพร่องนะครับ อาจจะเอาไว้ตรงนี้นะครับหยิบยากอย่างนี้แล้วก็ครั้งต่อไปเรามีการปรับปรุงแก้ไขอาจจะสลับที่ นะครับ ในการ จัดหมวดหมู่ในการวาง เสื้อผ้าแต่ละประเภท นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไข ปรับปรุงนะครับการจัดตัวหนังสือนะครับ ควรจัดนะวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สามารถหยิบ ใช้งานได้สะดวก การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการดังต่อไปนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับของตู้เสื้อผ้าหนึ่งกระบวนการในการจัดเก็บก็คือมีการวางแผนการทำงานซะก่อน ซึ่งการวางแผนมันก็จะ มีองค์ประกอบนะครับ ลงไปก็คือมีการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็มีการกำหนดวิธีการจัดโต๊ะมีการกำหนดวิธีการขั้นตอนในการปฏิบัติพูดง่ายๆนะครับ สองก็ปฏิบัติตามที่เรากำหนดไว้ แล้วก็สามก็เป็นการประเมินนะครับ มันก็มี หลักของมันมีแค่นี้เนาะ มาดูการจัดโต๊ะหนังสือนะครับ การวางแผนการทำงานนะครับ 1 มีการกำหนดเป้าหมายนะครับ 1.1 กำหนดเป้าหมายนะครับ เพื่อให้โต๊ะนะครับ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ 2 เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน 3 เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานนะครับของสิ่งของต่างๆบนโต๊ะนะครับ 4 ก็จะเป็นง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ การกำหนดวิธีนะครับ วิธีในการจัดโต๊ะหนังสือก็อาจจะแยกประเภทนะครับ แยกประเภทของที่ต้องการจัดเก็บนะครับ วางหนังสือเรียงจากต่ำไปสูงนะครับหันสารหนังสือออกมาทางด้านนอกนะครับ อาจจะใช้ที่กั้นหนังสือนะครับ กั้นหนังสือเอาไว้ไม่ให้ล้มก็ได้นะครับ ถ้าใครมีหนังสือไม่มากนะครับ วางสมุดนะครับซ้อนกันนะครับ ดินสอปากกาไม้บรรทัดควรนำมารวมกันในภาชนะนะครับ อาจจะเป็นตะกร้าเล็กๆ หรืออาจจะเป็นกล่องดินสอก็ได้นะครับ 2 กระบวนการการปฏิบัติงานตามแผนนะครับ ก็เมื่อเรากำหนดวิธีการไว้แล้ว เราก็ทำตามนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ข้อที่ 2 กระบวนการที่2นะครับ ทีนี้กระบวนการที่3นะครับเป็นการประเมินผลงานที่ดำเนินการไปนะครับ ตรวจดูนะครับ โต๊ะที่เราจัดนะครับว่าเป็นระเบียบไหมพื้นที่เพียงพอไหมสะดวกต่อการหยิบใช้ไหมนะครับ มีข้อผิดพลาดอะไรไหมถ้าพบข้อผิดพลาดก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับพูดง่ายๆคือการประเมินก็คือการนำเอาเป้าหมายมาดูว่าเมื่อเราจัดแล้วเราสามารถทำตามเป้าหมายที่เรากำหนดได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการประเมินนะครับ ทีนี้นะครับการจัดกระเป๋านักเรียนนะครับการจัดสมุดการหนังสือตามตารางเรียนนะครับ การแยกประเภทให้เป็นระเบียบนะครับไม่จัดกระเป๋าหนักจนเกินไปบางคนนำทุกวิชามาเลยมาทุกวันนะครับ หนักเกินไปนะครับเรามาดูนะครับ วิธีการนะครับ กระบวนการก็มีเหมือนกันเลยนะครับ มี3ขั้นตอนก็คือมีการวางแผนการวางแผนการทำงาน ก็จะมีการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็มีการกำหนดวิธีการนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับสองวิธีการสอง การวางแผนนะครับ เมื่อเราได้แล้วเรากำหนดเป้าหมายได้ เรากำหนดวิธีการได้ เราก็จะมาปฏิบัติทีนี้นะครับ มาปฏิบัติ นะครับ ปฏิบัติเสร็จเราก็จะมาประการ มาประเมินเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับ การวางแผนการทำงานนะครับ ในการจัดกระเป๋าเป้าหมายก็คือเพื่อให้กระเป๋านักเรียนนะครับ ไม่หนักจนเกินไป เพื่อให้สมุดหนังสืออุปกรณ์การเรียนนะครบตามตารางเรียนนะครับ ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันนะ เพื่อหยิบใช้นะครับ อุปกรณ์ หนังสือสมุดนะครับ ได้ง่ายนะครับ เพื่อป้องกันการสูญหายนะครับ เพราะเมื่อเป็นระเบียบเราสามารถ หยิบจับได้อย่างนี้มันก็สบายใช่ไหมครับ การกำหนดวิธีการ จัดกระเป๋านะครับ ดูตารางเรียนประจำวัน นะครับ เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียนไว้นะครับข้อที่ 2 ข้อที่ 3 คือเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบ นะครับ โดยแยกเป็นแบบ หนังสือสมุดแล้วก็ปากกาดินสอนะครับ ก็คืออุปกรณ์ในการเรียน นะครับ 4นะครับจัด เก็บหนังสือสมุดนะครับ อุปกรณ์การเรียนนะครับ ลงในกระเป๋าแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบชัดเจน นะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดวิธีนะครับ มีอยู่4ขั้นตอน นะครับ กระบวนการที่2ทีนี้นะครับกระบวนการที่2คือการปฏิบัติตาม แผนที่วางไว้นะครับ ตามวิธีการที่เราวางไว้ในกระบวนการที่1นะครับ แล้วก็ทีนี้กระบวนการที่3นะครับ เราก็จะมาดูว่า เป้าหมายที่เราตั้งไว้ เมื่อเราจัดไปแล้วมันสามารถ สนองหรือสามารถทำตามที่เรา กำหนดเป้าหมายได้ไหมนะถ้าเราไม่ได้ เราพบข้อบกพร่องยังไง เราก็มีการแก้ไขให้ดีขึ้น อันนี้นะครับก็คือวิธีการ จัดเก็บ นะครับ สิ่งของต้องมี จัดเก็บสิ่งของนะครับทั้ง3ชนิด ครูอยากให้เราจำไว้เสมอว่าในการจัดเก็บหรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ1เราต้องกำหนดการทำงานนะครับ กระบวนการที่1ก็คือการวางแผนการทำงานซะก่อน มีการกำหนดเป้าหมาย มีการ กำหนดวิธี การปฏิบัติ นะครับกระบวนการที่2ก็คือ ปฏิบัติตามที่เรากำหนดไว้ในกระบวนการที่1เมื่อเราปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูมาประเมินผลว่าที่เรา วางแผนทำงานแล้วเราทำลงไปเนี่ย มัน ตอบ สนอง มัน ตอบโจทย์ เป้าหมายของเราได้มากน้อยเท่าไหร่ นะครับถ้า มีข้อบกพร่องเราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือหลักการสำคัญนะครับ มีอยู่3กระบวนการวางหนึ่งก็คือวางแผนการทำงาน นะครับ2ปฏิบัติงานที่วางแผนไว้3ก็จะเป็นการประเมินการทำงาน นะครับทีนี้มาดู ใบงานที่2นะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับ บอกกระบวนการในการจัด ตู้เสื้อผ้า นะครับ มาดูนะครับ ข้อที่ 1 กระบวนการที่ 1 คือ วางแผนการทำงาน วางแผนการทำงานก็จะอะไรล่ะ มีการ เราอาจจะเขียนเป็น 1.1 การ เป็น 1.1 เนาะเป้าหมาย นะครับ การทำงาน มีอะไรบ้างเราก็เขียนมานะครับ 2นะครับ 1.2 ก็จะเป็นอะไร กำหนด วิธีการ ทำงาน นะครับ เราเขียนมามันมีกี่วิธี 4 5 ขั้นตอนก็เขียนมานะครับ แล้วก็ปฏิบัติ งานตามแผนเราปฏิบัติยังไง นะครับอาจจะเป็นปฏิบัติตามกำหนดวิธีการก็ได้เขียนเป็น ปฏิบัติ ตาม กำหนด ขั้นตอน นะครับ ในการทำงาน นะครับก็ได้ครับทีนี้ การประเมิน ยังไงนะครับ เมื่อนะครับ เราจัดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อจัดเสร็จแล้ว เมื่อจัดเสร็จสามารถ ใช้ เขาเรียกว่าใช้งานเนาะหรือตอบ ใช้งานนะครับหรือตอบสนอง เป้าหมายเราได้ไหม ได้หรือไม่นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรา กำหนด เป้าหมายว่า สะดวก ในการ หยิบ ใช้ อย่างนี้นะครับ หยิบใช้ ในการประเมินผลนะครับ เราเขียนว่าเมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำให้ก็ได้นะครับ หรือไม่ใช่คำว่าทำให้ก็อาจใช้คำว่าเมื่อจัดเสร็จนะครับ ส่งผลนะครับ ให้ หยิบใช้งาน หยิบใช้งานได้สะดวก นะครับ มันก็จะตอบโจทย์นะครับ มันก็จะเชื่อมกันนะครับ ในการประเมินผลงานแล้วก็ในการกำหนดเป้าหมายนะครับ มันจะเอาเป้าหมายมาเขียนต่อว่ามันทำตามเป้าหมายได้หรือไม่ อันนี้ก็คือการประเมินนะครับ ผลงานการทำงานของเรา โอเคนะครับ ก็ในรายวิชานี้นะครับ ในชั่วโมงนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพนะครับ แข็งแรงนะครับ ปราศจากโควิดนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอกล่าวว่า สวัสดีครับ